สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ ประกันสังคมนะครับ ข้อดีข้อเสียของประกันสังคมนะครับ ประกันสังคมนี่ <coughs> เป็นการออมเงินจาก ภาคบังคับนะครับ ที่รัฐบาลสนับสนุน ให้คนไทยมีหลักประกันในการใช้ชีวิตนะครับ มีความมั่นคง ให้ครอบครัวและมีเงินเก็บส่วนหนึ่งเตรียมไว้ใช้เพื่อ การเกษียณนะครับ จริงๆแล้วประกันสังคมมีกันทั่วโลกนะครับ แต่ถ้าถามว่าคุ้มไหม จ่ายไปมีประโยชน์อะไรบ้าง เรามาลองเช็คดูกันว่าสิทธิประกันสังคมทั้ง 8 อย่างมีอะไรบ้างนะครับ 1. เจ็บป่วยก็เบิกได้นะครับ รักษาพยาบาลฟรี ตามโรงพยาบาลที่ระบุ ไว้ในบัตรนะครับ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ยกเว้นกรณีฉุกเฉินไปหาโรงพยาบาลใกล้เคียง ได้แล้วสำรองมาจ่ายเบิกทีหลังนะครับ ต่อมาอันดับที่ 2 เรามาดูกันเลยนะครับ ทำฟันได้นะครับทำฟันได้อีกนะครับผู้อุด ขูดหินปูนได้900 บาทต่อครั้งต่อปีนะครับ 3. ทุพพลภาพมีชดเชยนะครับ ผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบ 3 เดือนภายใน ระยะเวลา 15 เดือนก่อนทุพพลภาพ นะครับ ต่อมาดูอันดับที่ 4 จากไปมีเงินให้คนข้างหลังใช้นะครับ รับค่าทำศพ 50,000 บาท นะครับ โดยจ่ายให้แก่ผู้จัดการศพ ใครคือผู้จัดการศพ รับเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตทันทีนะครับ ถ้าก่อนเสียชีวิตผู้ประกันตนได้ส่งเงินสมทบมาแล้วตั้งแต่ 36 ถึง 120 เดือน ให้จ่ายเงินสงเคราะห์เป็นจำนวนเท่ากับค่าจ้างเฉลี่ย 2 เดือนนะครับ ต่อไปอันที่ 5 มีลูกช่วยจ่ายช่วยคลอดนะครับ จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 เดือนภายใน 15 เดือนก่อนเดือนคลอดบุตรนะครับ สามารถเบิกค่าคลอดบุตรได้ถึง 15,000 บาท ต่อการคลอดบุตร 1 ครั้งนะครับ ต่อมามาดูอันดับที่ 6 ลูกเรียนช่วยค่าเทอมนะครับ จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 12 เดือน เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย ยกเว้นบุตรบุญธรรม หรือบุตรที่ยกให้ เป็นบุตรบุญธรรมของคนอื่นนะครับ ได้รับเงินสงเคราะห์ บุตรเหมาจ่ายเดือนละ 800 บาทนะครับ ตั้งแต่บุตร อายุแรกเกิด จนถึง 6 ปีบริบูรณ์สูงสุด 3 คนต่อครั้งนะครับ 7 ตกงานมีเงินให้นะครับ จ่ายเงินสมทบมาแล้ว 6 เดือน ภายในระยะเวลา 15 เดือนก่อนการว่างงานนะครับ มีระยะ เวลาว่างงานตั้งแต่ 8 วันขึ้นไป ต้องไม่ถูกเลิกจ้างในทุกกรณีทุจริตต่อหน้าที่หรือ จงใจให้นายจ้างได้รับความเสียหายนะครับ มาดูอันดับที่ 8 อันดับสุดท้ายครับ เกษียณไปมีค่าขนมกรณีบำนาญชราภาพนะครับ จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า180 เดือนนะครับ สิทธิประโยชน์ถ้าจ่ายเงินสมทบ มาแล้วไม่น้อยกว่า180 เดือนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพเป็นรายเดือนในอัตรา20%ของค่าจ้างเฉลี่ย60 เดือนสุดท้ายนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมมีข้อสงสัย ก็ลองสอบถามไปที่ประกันสังคมนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม